แก้วทุบอิฐ ทุบขวดเหล้า
จริงๆ แล้วของดีราคาไม่แพง แค่คุณยังไม่เจอสถานที่ที่เหมาะสม คุณเคยบอกว่าถ้วยแก้วแตกง่าย เราได้ทำแก้วบอโรซิลิเกตสูง พวกคุณบอกว่าดื่มน้ำตอนขับรถไม่สะดวก เราออกแบบให้เปิดฝาด้วยปุ่มเดียว พวกคุณบอกว่าไม่อยากดื่มแล้วเจอใบชา ติดตั้งช่องเก็บชาแยกต่างหาก คุณบอกว่านี่ราคาแพงเกินไปอีกแล้ว ตอนนี้เราเป็นโรงงานต้นทาง ส่งตรงจากโรงงาน ส่งฟรีถึงบ้าน ทดลองใช้งานฟรี 7 วัน
ตอนนี้ยังมีใครใช้แก้วแบบดั้งเดิมอยู่บ้าง มาลองสิ่งใหม่ที่บ้านเราพัฒนาขึ้นใหม่ กดปุ่มเดียวเปิดแก้วอย่างรวดเร็ว แก้วใบนี้พลิกโฉมการออกแบบฝาปิดแบบหมุนด้วยมือในแบบดั้งเดิม เพียงกดครั้งเดียวก็เปิดฝาได้ เพียงกดครั้งเดียวก็ปิดฝาได้ ที่แรก แก้ปัญหาการดื่มน้ำในชีวิตประจำวันได้อย่างสมบูรณ์แบบ แก้วชาธรรมดาใช้ในระหว่างการขับรถตามปกติ มือเดียวบิดไม่ออก มือทั้งสองข้างเปิดไม่สะดวก ใช้แล้วคุณจะปลดปล่อยมือของคุณได้ ทำให้การเปิดฝาเพียงคลิกเดียวไม่ใช่แค่ความฝันอีกต่อไป การออกแบบแยกน้ำชาเป็นครั้งที่สอง ให้คุณดื่มแต่น้ำชา ไม่ดื่มกากชา วัสดุแก้วบอโรซิลิเกตสูง 3 ชั้น ไม่เพียงแต่แข็งแรงทนทาน ยังสามารถป้องกันความร้อนและลวกได้ คว่ำแล้วน้ำไม่รั่ว ความจุขนาดใหญ่ 500 มล. ออกไปข้างนอก 1 วันก็สามารถตอบสนองความต้องการของคุณได้ กล่องของขวัญบรรจุภัณฑ์อย่างประณีต รูปลักษณ์หรูหราและมีระดับ ไม่ว่าจะใช้เองหรือมอบให้ผู้อื่นก็รู้สึกภูมิใจ ถ้าไม่ใช่เพราะตอนนี้มีกิจกรรมโปรโมชั่น ราคานี้คุณอย่าคิดเลย เพื่อนๆ ที่ชอบรีบซื้อเลย
อ้าวแม่ขา ราคาเท่าไหร่คะ
คุณซื้อแก้วนี้ข้างนอกต้องจ่ายเท่าไหร่
นั่นก็คงประมาณ 700 บาทใช่ไหม
ถ้ามันสามารถเปิดฝาได้ด้วยปุ่มเดียวล่ะ น้ำและชาแยกออกจากกัน
งั้นก็คงต้อง 1,000 บาทแล้วล่ะ
ไม่ต้องนะ วันนี้เราจำหน่ายตรงจากโรงงาน เพียง 599 บาท จัดส่งฟรีถึงมือคุณ